สวัสดีจุงก้าครับแมวหมูตอนนี้เราอยู่ที่เขาแผงม้าครับ <laughs> ขับรถทรหดมากครับ <laughs> เส้นทางครับลุ้นตลอดเลยพี่เนนก็ดูรถคือ หนึ่งเราไม่ชินทาง สอง ได้ความ ประจนภัยในรูปแบบที่ขึ้นเขาลงเขา
เขาหลายรอบ
<laughs> เขมรบ้านเราเขาเรียกว่าเจ้าพนมเลิงพนมอันนี้ของเทครับ
น้องเคลียร์พนม
รุ่นพี่
ลุ้นไหมครับลุ้นไหมครับเมื่อกี้ลุ้น
โอ้ยหายใจไปทั่วท้องเลยอยู่ที่ตาตุ่มหมดเลยว่าใจผม พระอาจารย์นั่งเฉย
<laughs> ภาวนาอยู่ ภาวนาอยู่
แล้วเกียร์มันใส่ยากคลัตช์มันแข็ง
ครับ อ๋อ
ถ้าเราใส่เกียร์สอง
ผมก็ว่าอยู่อ้าวถ้าชะลอนี่คือต้อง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 อันนี้แน่นอน
ก็ ก็
มันชะงัก
มันไม่ได้อ่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวจะทิ้ง
อ่ะนี่คือบรรยากาศครับแม่ปนที่เราจะพาทุกคนทุกท่านมาดูมาชมที่เขาอะไรนะครับเขากระทิง
เกียร์เกียร์ยาก แผงม้า
เขาแพงม้า
ดูกระทิง
แต่ว่าเรามาดูกระทิงเขาแพงม้าแต่เรามาดูกระทิงอ่าเดี๋ยวเรามาเราดูกันว่าเราจะได้เจอกระทิงกันไหมนะครับ
ไม่ใช่ดูม้า
ไปไปดูกัน อืม เมื่อกี้ใจตกไปอยู่ตาตุ่มแล้ว
หายใจไปทั่วท้อง
เดี๋ยวก็รู้นะโอ้โหขับ
ครับ
โอ้
เก่งมากเลย
ย
โอ้ย
รู้บอกว่าเยอะขับตามเขาได้
ผมไม่ได้กุญแจออกมาหรือเปล่า
ตรงนี้มีการเก็บค่าบริการนิดหนึ่งครับผมผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบนะครับ ชาวต่างชาติก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ครับ อ๋อแต่ว่าเป็นตู้รับบริจาคแทนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอากุญแจรถก่อน
มาเดี๋ยวจะพามาดูกระทิง
นู่นไง
นู่นไงกระทิงนี่เริ่มเทิมเลยพี่หมา อ่ะมาดูอันดับแรกเรามาดูจุดชมวิวกลางเต็นท์ห้องน้ำเราจะไปดูห้องน้ำก่อนไหมฮะ
เอางั้นเลย
<laughs> ก่อนก่อนจะไปดูกระทิงเราไปดูห้องน้ำก่อน อ่ะวันนี้เราก็อยู่ที่จุดสูงสุดของ
ลุ้นจนฉี่จะแตก
เขาแพงม้าครับ อืม ผมมาถึงแล้วนะ อืมผมมาถึงแล้วนะตรงนี้ ใครยังมาไม่ถึงก็รีบมา โอ้โหมากระทิง ทมจะนับเลยทุกคน อืม ผู้ใหญ่มากเลย อันนี้กระทิงนะครับถ้ากระเทยนี่คือ <laughs> อีกแบบหนึ่ง <laughs> โอ้จะนับเลยทุกคนเลยโอ้สีช้างมาก เดี๋ยวกระทิงเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูกระทิงครับ พี่มหา เขาบอกมากระทิงแล้วต้องจับไข่กระทิง
บ่ อันนั้นนู่นไข่อยู่ด้านนู้น
<laughs> มันมีไข่อยู่บ่ตรงนี้
อยู่ข้างหลัง
ตัวนี้ไม่มีครับตัวนี้เป็น
กระเทยด้วย
เอ่อกระเทย <laughs> กระทิงกระทิงกระเทยหาง หางนี่มาก โอ้ยถ้า ถ้าถ้าใครจับได้ตัวขนาดนี้นะ
เจอหรือยังเห็นกระทิงหรือยัง
อย่างนี่กระทิง ไหนกระทิง
นู่น เดินอยู่ตรงนู่นอ่ะเห็นไหมดำๆมีสองตัว
มา ไหนพี่เนนมองเห็นไหม
ตัวหนึ่งมันเล็กๆนั่นน่ะ
อ๋อหนูเจอแล้วหนูตัวเงียบๆนะ
ต่อไม้
เงียบ
ครับ เอาละครับผมเดี๋ยวปนตอนนี้ผมมาอยู่ที่จุดสูงสุดของเขาแผงกระทิง เอ้ยแผงม้าขออภัยครับผมแต่ทุกคนพากันมาดูกระทิงผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีเดี๋ยวสักพักจะพาทุกคนไปเดินดูตรงนั้นครับตรงนั้นก็จะมีรูปกระทิงใหญ่มากเลยฮะ นะใหญ่มากนะครับใครที่ยังไม่เคยได้มาก็มาดูมาชมกันเอานะครับวันนี้ผมก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกท่านเพื่อใครที่ยังไม่เคยได้มานะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศกันแล้วกันฮะ อันนี้คือบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังที่เราจะจุด ชมกระทิงนะครับเลยพามาดูจุดนี้ก่อน จุดตรงนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นบรรยากาศที่ดีนะไม่ปูนข้างหลังผมนี่นะฮะส่วนใครที่ยังนู่น เราไม่ต้องดูกระทิงเรามาดูแมวเมียวเมียวเมียว เมียว เมียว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  นี่ไงแมว ทุกคน ผมเจอแมวครับนี่แมว นี่ฮะ อืม นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่ เอ่อเราทุกคนทุกท่านใครมาแล้วก็มาชมวิวกันนะครับผมว่าสวยนะนานๆผมได้มาทีผมก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับผม อุ้ยบรรยากาศท้องฟ้าพี่น้อง สวยงามกระดามดอทครับนะ มาเดี๋ยวเราไปรอดูตรงนั้นกันดีกว่าครับแมววุฒปะ ตามมาครับ ผมถือว่าโอเคอยู่นะแมวบนกับการที่ได้มาที่นี่นะ เขาแพงม้า เรามาดูกระทิง ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยฮะทุกคนก็ต่างคนต่างก็ รอดูกระทิงกันนะครับหลายคนหลายท่านก็อาจจะเจอกระทิงละ เราเจอกระทิงแล้วป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปดูกันครับผม เราจะส่องกล้องเห็นไหม ผมว่าเราน่าจะเจอนะ เหนื่อยแล้ว กระทิงตัวใหญ่ นี่พี่ๆเขาส่องกันส่อง ส่องกัน กระทิง
เห็นแบบชัดเลยเนาะพี่เต๋าน่ะเออเห็นมันตรงนี้มันมีขาวๆด้วยนะ
โยมมองไม่เห็น
ใช่
กระทิง
มันมันมีนกด้วย
มีนกอีก
ใช่โอ้โคตรกว้างและก็มี
อ่ะ
เออ
เน้น
เห็นกระทิงไหมครับทุกคนเห็นกระทิงไหม
อ่าเรา ดูกล้องนู้นยัง
นะ
กล้องเดียวกล้อง
อ๋อ
กล้องหลับตา
อ๋อไหนตัวเดียว
อันนี้ดูได้เลยตานี่
ตรงไหน
แต่นั่นดูอย่างไร ดูอย่างไรแล้วมันจะ
สีขาวๆตราที่เนาะ <laughs> นกสีขาวๆตรงไหนอะ
ไหน นี่นี่ตรงไอ้ตรงนก
มั่วหรือเปล่า
นั่นตรง
ขาวๆ
อ๋อ เอาทุกคนตอนนี้เราก็ รู้สึกว่า เห็นอะไรบ้างโอเค
เห็นไม่เห็นเลยเลยเห็นแต่ต้นไม้กับนกอะไรนี่
ไม่เห็นหัวใจเราเหรอ
ไม่เห็นเลยค่ะ โอ้ยถูก
นู่นไปตรงตรงตรงอากาศดีตรงไปเดินมาแล้วเมื่อกี้ ตรงนั้น เฮ้ยทุกคน ลมดีมากเลยอยู่บนเขาเขาแผงแผงม้า มา
ช่วงหน้าหนาว
รู้สึกว่าตัวเองเริ่มหิวข้าวอีกแล้ว ทุกคนโอ้ยบรรยากาศดีดี ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เหนื่อยยัง
ค่ะเหนื่อยเหนื่อยขามากเลย เห็นกระทิงตัวเดียวเอง
สองตัว
ไหนเห็นตัวเดียวเอง
ไอตัวที่อยู่ข้างบนเห็นไหม
อ๋อตัวใหญ่นะ
อืม
โอ้หาวด้วย
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแม่โบที่เราได้มาที่ได้เห็นกระทิง ตัวเป็นๆครั้งแรกในชีวิต นะฮะ
เขาบอกว่ามันออกมาเยอะมากแต่มันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
เหรอ จะออกมาช่วงไหนจ๊ะ
ห้าโมงกว่าแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าจ้ะ
ห้าโมงห้านาที
อืมหน่อย อ๋อบรรยากาศดี สุดยอดและสวยงามมากแมวโบนเขาตั้งแคมป์เห็นไหม กว้างใหญ่ไพศาลมาก